สบายดีปะลุงสบายดี
ลุง
มีแต่ไห้กับห้อง
ไม่กินนี่
เพิ่นอยากกินข้าวอ่ะ เออเออเออ โอ้ยมันจีขวบมามา เอ้ยกับป้อนข้าวน่องบ่เป็น ให้พี่น้องให้เอาซอแอแซะ เอาย่างให้กินกับบ่กิน เอาน้ำให้กินกับบ่กิน เอานมให้กินกับบ่กิน อยากกินหยังละบัดนี้อยากกินข้าว
ให้กับเบอร์เบอร์เบอร์อยู่
อยากกินข้าวบ่ อ้าว
กิน
อยากกินหยังบัดนี้หืม หืมอ่ะมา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  มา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 
ไอ้ลิงกินเด้
เอ
ลิงกินข้าวถ้วยเด้
อ
ลิงกินข้าวถ้วยเด้
ลิงกินเมื่อได้นี่
ลิงกินข้าวถ้วยได้ลิงเก่งเด้
อืมลิงกินเมื่อได้นี่ ลิงกินเมื่อได้นี่
เดียด
อ่ะมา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  อ่ะมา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 กินข้าวครั้งแรกพี่น้อง กินข้าวครั้งแรก
มีแขวเลยจ้า
อืม
มีแขวเลยจ้าน่ารัก
อย่าบังลูกอย่าบังอย่าบังปลาลูก อ่า โอ้ยแสบ แสบมาแล้ว ฮะ
ยังค่ะ
แล้วบ่
ยังครับ ยังทำมันเบิ้ล
เอาลิงอ่ะอ่ะมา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 อ้ามเก่ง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 อ้ามเก่ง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 อ้า อ้าปากเอา อ่ะเอาบ่ลูก มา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  มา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 น่ะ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  ป้อนนมกับบอกกินพี่น้องเอ้ยเอาน้ำให้กินกับบอกกินให้เอาห้องเอาให้เอานอนกับบ่นอน สงสัยอยากกินข้าว อ่ะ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  อ่ะอ่ะ
แสบแห้ง
หูหูหู แล่นสวบเอาบ่ได้ฮะ
ยายเสือคือหมา
คือหมู
คือหมา
คือหมู
คือหมาคือหมู
โอ้ยเก่ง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  เก่งเก่งเก่งโอ้ยอยากกินข้าวอะลี
บาลุงค่ะ ลิงใส่มัน
อยากกินข้าวอะลีโอ้ยลูกข่อยอยากกินข้าวกับบ่บอกบ่หืม หืมคุณหมอว่า คุณแม่ป้อนข้าวน้องได้แล้วหกเดือนกว่าแล้ว ป้อนข้าวได้แล้วหกเดือนแล้ว แม่นอลีมาแล้วหายเอาเหาะไอแหะหายมานี่สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่แม่เป็นคนแม่เด้อ
กินสงสัยกินนมแล้วบ่อยู่ท้อง
แม่จ๋าเป็นคนแม่นะ
โอ้ยจะมากินง่ายกินได้แท้อันนี้นะหืม สวบแล่นสวบกินอยู่ยันแต่บ่ได้กินเนี่ยผู้อ้าใส่ผู้ผู้จะมากินง่ายกินได้แท้อันนี้ผู้ผู้ผู้โอ้ยเก่งเก่งกินข้าวเทื่อแรกบ่ลุงเอ้ย ลิงลิงก็กินง่ายแบบนี้แหละลิงลิงก็ได้ บ่มีไห เออลิงบ่มีไห
มีบุญเด้
บางรายกินข้าววันยังมื้อนี้วันเสาร์ มีแต่วันเสาร์เนาะ มีแต่เริ่มต้นในวันเสาร์เว้ยวันเสาร์วันดีอ่าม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 า
นี่นี่นี่ลิงลิงนะเห็ดแบบนี้ลิงเห็ดแบบนี้
อืม
เห็ดแบบลิงก็กิน
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ ใหญ่ไว้เด้อใหญ่ไว้เด้อจังกินเด้อกินเองเด้อ นั่งโต๊ะกินเองหรือเด้อใหญ่ไว้เด้อผัว
ลิง ไอ้ลิงเลย ลิงก็กินนั่งโต๊ะกินเองสิ
อืมไอ้ลิงก็ใหญ่เลย
ลิงก็นั่งโต๊ะกินเอง
โดยลิงก็นั่งโต๊ะกินเอง
กันบ่
อืม
คือกันบ่
อืม
คือกันบ่นี่นะ
อืม คือกัน ลิงก็กินคือกันแต่ยังน้อยเออลิงแต่ยังน้อยก็กินอันนี้แหละ
เออลิงก็
มา
ย่างบักคำใหญ่นะไอ้ลิงก็กินแบบนี้
มา อ้า
บักคำใหญ่เอ้ยก็กินแบบนี้
อ้า
อ๋อ อร่อยกินน้ำกัน
อ้า
กินน้ำกันบ่แม่
อืม
กินน้ำกันเลย
อืมเก่งเก่งเก่ง
กินน้ำกันบ่แม่ขัน
สมัยโดยสมัยก่อนน่ะก็บ่เข้าใจคือกันเนาะพี่น้อง เป็นหยังเวลาลูกป้อนลูกเขาลูกแล้วก็ยัดเขายัดเขาลูกนั่นที่จริงนะหายใจนำบ่ทันและตาสิค้างเลย
โอ้ยเสียสบาย
แห้งไหแห้งยัดเขา ป้อนแบบใจร้อนได้แห้งไหแห้งยัดเขาแห้งไหแห้งยัดเขาแม่ลิงเห็นเขาเจ้าป้อนเนาะ
เย้
บ่ว่า ลูกได้มันสิหายใจทันบ่จักสมัครน้ำลงน้ำลายให้ก็ตะพื้ตะพืด สมัยนี้เขาบ่กินเขาก็บ่คุ้มคอยป้อนแต่กี้นะคันข้าวป้อนแล้วก็ป้อนข้าวหมกอีกเด้อบัดนี้มันเหนียว มันเหนียว อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อ้าม อ้าม
มาไอ้ลิงกิน นะ
อ่ะอ่ะอยากเอาลิงกินอ่ะอ่ะอยากเอาลิงกินอ่ะ อยากเอาลิงกินอยากเอาลิงกิน อยากเอาลิงกินข้าวมะขามอืม
มาไอ้ลิงกินข้าวถ้วย
นั่นนั่นนั่น ลิงกินข้าวมักหลาแล้วนะ อ่ะอ่ะอืม อ่ะอ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะอ่ะนี่อ่ะ อืมอยากเอาลิงกินบ่ลูก อยากเอาลิงกินบ่
บางครั้งบางกินอะเอ้ลิงกินข้าวถ้วยได้ กินข้าวบ่วงได้ คำนี้ง่ายเลย
อ่ะอ่ะลิงสิกินแล้วมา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 อ้ำเก่ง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 
กินเบอร์ทานจ้า
เก่งเก่งเก่ง หูนอ่ะปากออกกองป้องกองป้อง อ่ะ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  ของมังหำของมังหำของมังหำ ของมังหำของมังหำของมังหำลูก
อยากได้ลิงกิน
ของมังหำเนาะข่าวมังหำไอ้ลิงเอ้ยอย่ามาหยาดน้องกินได้
เออกินทุกอย่างได้
อืมอย่าบัง อย่ามาหยาดน้องกินได้ไอ้ลิง อืมอ่าน่ะทางนี้อ้าปากเอาเลย อ่าลิงอ่ะ เออ เดี๋ยวมาหยาดน้องกินเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาหยาดน้องกินเบิ้งเบิ้ง ลิงนี่
เบิ่งว่านี่นี่นี่
อืมลิงนี่หยาดน้องกิน อืม
กินน้ำนะครับ
อืม อืม
ครับ กินน้ำครับ
อืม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 
น้ำครับน้ำครับ
อืมอืม อืม
กินน้ำไม่นี่จ๋า พี่กูก็
นั่น
แค่
เก่ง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 
อื ม
อะลิงอ่ะ
นี่ไงปาก
อืม สั่งอลิงบ่เบิ่งอลิงสั่งอลิงบ่ อืมสั่งอย่ามาใกล้กินของน้องเอ้ยอย่าเฮ็ดน้อง
ไม่อย่าบอกเลย
อลิงอ่ะอลิงอ่ะ อืมอ่ะอ่ะอ่ะ อลิงไปตัวจะแก้มน้องไปกินวันนี้
กินซะ
แสบบ่
เนี่ย
แสบ ตายแล้วตัวจะแก้มน้องไปกิน อยากมาลูก ของน้องก็สิอยากของเล็กน้อย มันหอมเด้ มาสีหอมหอม
ของเจ๊ว่าอยาก
ตัวกินได้อยู่สุอย่างยังสิมาอยากเขาน้ำน้อง น้องกินได้แต่เขานี่ อะลิงอ่ะ ว้าทางนี้ทางนี้อ้าปากเอาเลย ยันบ่ได้กินเลยผู้จ้องจ้องมือใส่จับมือแม่ไว้ยันเอลิงกิน มึงได้น้องจับมือไว้นี่ยันเอลิงกิน
ฮะ
อย่าเฮ็ดน้อง น่ะ น่ะ น่ะอย่าเฮ็ดน้อง อ่ะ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 นี่เนี่ย
พี่บัวอย่าจับดิ
อ่ะไปให้น้องจับไปให้น้องจับ อืม
เฮ้ยกินจ้ะ
อืม อืม อืมอาจจะอาจึงจึงจะอาจึงจึงแฉบบ่ลูก เรียกกินอีกแล้ว
อุ้ย
อย่าเห็ดลูกเว้ย นั่นเลี้ยวนำเนี่ยอย่าวนเออให้มันโลด อย่าห้องดังสิน้อง เดี๋ยวปลาลุงสิบ่แพงนะอย่าเฮ็ดกันเนาะ อย่าห้องสิน้องปลาลุงบ่แพงนะ อย่าเฮ็ด
แล้วกินอีกดิมันหอม
น้องให้ได้นี่น้องเบิ่งบ่พอใจนี่อืม
เออ
อืมอืม
เบิ่งอ่ะแบบ
บ่พอใจเลยได้นี่ อย่าเฮ็ดลูก สกปรกอย่าเฮ็ด
บอกว่ากินกินขนมกันนี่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 
เก่ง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 สิหมดแล้ว เก่งเก่งเก่งจะหมดแล้วจะหมดแล้วมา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  อ้าว บักหลาซะมาเก่งแท้นี่ บักหลาซะมาเก่งแท้นี่ โอ้ บ่ทันใจบ่ อาทิตย์ดึงดึงอาทิตย์ดึงดึงอาทิตย์ดึงดึงดึงอาทิตย์ดึง เก่ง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 ไอเก่ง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 มืออื่นนี่ถือไปหลายๆนี่แพ้นี่ เพื่อป้อนเขาแล้วก็เปื้อน ป้อนเขาแล้วก็เปื้อน อ้าว เก่ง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  เก่งเก่งเก่งคือสิบ่ไห้แล้วเนาะบัดนี้ได้กินข้าวอิ่มเลย คือสิบ่ไห้อ้อฮะเอ๊ะเฮะแล้วเนาะโอ้ยสั่งเด้สั่งคนเด้ สั่งคนไห้กินข้าวเด้ ไห้อยู่บ่แล้วบ่เลิกพี่น้องคิดว่าลูกเป็นหยังเป็นหยัง อ่ะอยากกินนมต่อปากอยากกินนม
ช็อกโกแลต
ผัดเอาให้กินแล้วบ่กิน อืออือออก บัดนี้อยากกินหยังบัดนี้อยากกินข้าวบัดนี้ อยากกินข้าวบัดนี้น่ะอยากกินข้าวบัดนี้ <laughs> อยากกินข้าว อยากกินข้าว เก่ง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 หมดแล้วปะลุงเก่งเก่งตบมือตบมือ ตบมือเต็งกันมือเต็งมือเก่ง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 ตบมือ อิ่มปะ บอกกินหลายลูกมือแรก มือแรกบอกกินหลาย
เขาบอกก็ว่ากินได้
บ่ให้กินหลายมือแรกนะ
มึงอะเขาเขาเห็นเขาเขาเขาเป็นกินได้เขาคนเก่ง
เออ เออจุบก็เป็นมานี่จุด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  จุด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  จุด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 โอ้ยจะมาเก่งแค่อันนี้ มันเก่งกับลูกชายก่อนนี้แล้วอ่ะมันเก่งกับลูกชายก่อนนี้แล้วดึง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 อ่ะกินข้าวแล้วลงแข้งลงขา กินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาไปเมื่อหน้าดีดงดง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  ดีดงดงดูจังดงดึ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 ง
ดึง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 
อย่าเศร้าไร เดี๋ยวข่าวสิออกทางเก่า บ่เศร้าเนาะ
ดึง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 แม่ ดึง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 
ได้เขาสิออกทางเก่าอย่าเศร้าข่อยหลายอีแม่เอ้ยอย่าเศร้าข่อยหลาย ยังบ่อิ่มอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โย่ จะมากินหลายแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ จะมากินหลายแท้เดี๋ยวนี้พูดพูดยังอ้าปากเอาอีกอยู่
นมติ
นะ นะ ฮะ ดึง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  ดึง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  มันเปิดได้ไหมบ่เออบ่ จะมากินหลายแท้ลูกพอแล้วมื้ออื่นจะกินไหม มื้ออื่นจะกินไหม แซ่บบ่ เออโดย บ่มีไหบัดนี้อยู่แหละ พอสิมาเรียกกินคือของไอ้ลิงนี่บ่ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วกินข้าวแล้วแล้วอารมณ์ดีบ่มีไหบัดนี้กินข้าวแล้วแล้วอารมณ์ดีบ่มีไหตบมือเล็งมือลายไปขายน้ำอ้อยน้ำน้อยน้อยตึ้ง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  บ่มีไหบัดนี้ กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วพร้อมเล่นดึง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 เฮ้ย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 อ่ะยืนเที่ยงเที่ยง ยืนเที่ยงเที่ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยืนตรง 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 มาฮอดนี่ก็สิขอปิดคลิปไปเด้อปะลุงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมักลาในเด้อเป็นกำลังใจให้มักลาในเด้อปะลุงไปแล้วสบายดีสบายดี บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย